ทีนี้ก็ปูมาได้ถึงครึ่งห้องแล้วนะครับ นะครับ นี่ก็ปูใกล้จะเสร็จแล้วครับ อีกนิดนึงก็เสร็จแล้วครับ ครับ วันนี้ก็ปูกระเบื้องผนังก็น่าจะเสร็จเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยก็น่าจะเสร็จครับวันนี้ครับ ครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้ก็เริ่มปูกระเบื้องพื้นแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ทีนี้ก็ยาแนวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อีกสักครู่ก็จะได้ติดตั้งชักโครกครับ
จะติดชักโครก
ครับ นี่กำลังติดอ่างล้างหน้าอยู่ครับ อ่างล้างหน้าชั้นลอย ติดยากมากเลยครับ โอเคครับ ทีนี้ ยาแนวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทั้งพื้นทั้งผนังติดสุขภัณฑ์ ก็ดูสวยงาม ทั้งเครื่องทำน้ำอุ่นก็ติดตั้งให้แล้วครับ